ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้มาดูเรื่องการเงินกันหน่อยนะคะท่านคะ
เออมันมีการเมืองเข้าไปแทรกหรือเปล่าเนี่ยก็เห็นสู้สู้มาดีๆโป้งเดียวลด 0.25 5-2 เลย แต่ก็ทำให้ตลาดหุ้นขึ้นใหญ่เลยค่าเงินบาทก็จะอ่อนลงส่งออกก็จะดีขึ้น
อืม
แต่ในทางกลับกันมันดีขึ้นอยู่แล้วแต่
หรือเปล่า อ๋อ
แล้วนำเข้าอ่ะ
อืม
เราต้องนำวัตถุดิบเข้าเพื่อจะส่งออกนะ
อืม
ไอ้ที่ส่งออกอย่างเดียวเลยพวกสินค้าเกษตรอะมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ยังไงก็ส่งออกอยู่แล้วแหละ
อืม
เนี่ยก็ต้องคิดดูให้ดีว่าทำอะไรทำเพื่อความมันของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วรัฐบาลแทรกแซงได้ทุกเรื่องเลยหรือเปล่าอีกก็น่าคิดนะเพราะรัฐบาลนี่อย่าลืมนะครั้งแรกที่เศรษฐาเข้ามาเขาบอกแล้วถ้าติดกฎหมายแก้กฎหมายติดบุคคลย้าย เห็นไหมอธิบดีDSI
อืม
เป็นไง
โดนเด้ง
เรียบร้อยเลยจระเข้ฟาดหางป่านนี้ยังไปฟื้นแล้วมั้งเนี่ย
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะต้องพูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชนะคะผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณแอนครับท่านบรรณวิทย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ท่านผู้ฟังครับ
โอ้อยากถามจังเลยว่าเฮ้ยอยู่ๆทำไมกนง.มันสู้สู้สู้แล้วมันลดตึ้ง 0.25 เลยครับการเมืองแทรกแซงเปล่าอาจารย์
ผมว่า การเมืองแทรกแซงหรือไม่ อาจจะมีส่วนนะ
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงมากกว่าครับท่านบรรณวิทย์ครับ
ครับแล้วยังไงครับข้อเท็จจริง
<coughs> ผม มีก่อนหน้านี้ มีบางสถาบันวิจัยก็บอกว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยนะ
ใช่ครับ
แต่วันที่ 21 กันยาเนี่ยผมส่งให้คุณแอนไปดูแล้ว
ครับ
ผมส่งให้คุณแอนไปแล้วว่าผมไม่เคยพูดไปตั้งแต่วันที่ 21 ว่า ผมคิดว่าลด 0.25 ซึ่งผมก็ถ่าย
เออใช่ใช่ใช่ผมเห็นครับผมเห็น
หวยถูกหน่อยซื้อหวยถูกหน่อย
เออใช่ครับผมเห็นผมอ่านแล้วเออเป๊ะเลยฮะ 0.25
ที่ท่านบรรณวิทย์พูดถึงเนี่ย
ครับ
ผมเข้าไป นั่งข้างในดีกว่าครับเสียงรถมันดังครับพอดีอยู่ข้างนอกครับ
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ 0.25 พอลดปั๊บนะครับอาจารย์อ่านอู้เนินขึ้นที่หมายไว้ทะเลหมดเลยอ่ะค่าเงินอ่อนลงเลยมันดีแล้วมันไม่ดีหรือมันยังไงครับเนี่ยอาจารย์ผมก็งงไปหมดแล้ว
ดีครับดีครับผมจะเล่ากรณีของ
ดีนะ
จังหวัดผู้ประกอบการจังหวัดพัทลุงเนี่ยเขาทำเรื่องของการส่งออกข้าว
เออครับครับ
ตอนแรกเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเราประมาณสัก35 36เนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าเขาขายดีมากเลย
ครับ
แต่พอหลังจากที่มันลดลงไป32 บาทเมื่อเดือนแข็งไป32 บาทเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะปลายเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าขายไม่ออกเลย แล้วลูกค้าเขาก็ไปซื้อในเวียดนาม
อืม
ซื้อในประเทศเพื่อนบ้านหมดเลยเขาขายไม่ออกเลย
อืม
ค่ะ
พอลดอัตราแต่จริงๆเนี่ยก่อนลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันก็อ่อนมาเป็น33 บาทอยู่แล้วนะครับจาก 32เป็น
ครับ ครับฮะ
33 เมื่อกี้ที่ผมพูดว่าปลายเดือนที่แล้วอ่ะ
ครับครับ
32ประมาณสักวันที่10เดือนตุลาเนี่ยก็ไป 33.6 แล้วอ่อนไปหน่อยนึงแล้ว พอมันลดดอกเบี้ยแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันอ่อนไปก่อนลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำไปผมคิดว่าไอ้นี่เป็นการ
อืม ส่งสัญญาณเหรอคะ
ธนาคารกลาง แบงก์ชาติเราอาจจะเข้าไป แทรกแซงก่อนหน้าที่จะลดอัตราดอกเบี้ยครับผมว่า
อ๋อค่าเงินมันก็เลยเหมือนอ่อนลงมาหน่อยหนึ่งอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
ใช่มันก่อนลดคุณแดนก่อนลดอัตราดอกเบี้ยด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ครับใช่ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล
อืม้
วพอวันนี้เนี่ยไปเช็คดูก็ตอนนี้ก็ คือวันที่12ที่ผ่านมามัน 33.2
ครับ
พอมาวันนี้แข็งไป 33
ครับ
อ้าว
ผมว่าตลาดเนี่ยมัน
อืม
รับทราบไปว่าค่าเงินมันจะอ่อนไปตั้งก่อนลดอัตราดอกเบี้ยแล้ว
เออ
อืมเออใช่เหมือนมันอ่อนลงมาหน่อยหนึ่ง
เพราะนั้นพอลดไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีผลต่อค่าเงินเท่าไหร่เพราะมันอ่อนไป33
เออ
เอ๊ยไม่ใช่แข็งขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะแอนจำได้เมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะอยู่ที่ประมาณ33.61
บาท ใช่ใช่
บาท ตอนนี้อยู่ที่ 33.21 บาท
ใช่
โหตอนโน้นมันตั้ง36นะครับอาจารย์อาจ
ใช่ ใช่แต่ว่ายังไงก็ดีกว่า32อะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
คราวนี้มันโอเคผมคิดว่าเดี๋ยวมันค่อยๆมันอาจเหตุผลที่หนึ่งผมคิดว่าอาจจะ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ค่าเงินมันอ่อนไปมากกว่านี้ก็ธนาคาร แห่งประเทศไทยก็ต้องไปดูว่าจะต้องลดเพิ่มหรือเปล่า
อ๋อ แปลว่าที่เขาจับตาดูกันอยู่ว่าในรอบถัดไปหรืออาจจะเป็นช่วงประมาณปลายปี อาจจะมีการลดอีกรอบหนึ่งนี่ก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
มีความเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับ ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับสองปัจจัยก็คือสหรัฐอเมริกาจะลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มไหมซึ่งคาดว่าน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสหรัฐอเมริกา อันที่สองก็คือ
อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจภายในประเทศ
อืม
ตัวเลขอะไรบ้างผมคิดว่าก็ถ้าเกิดว่ามันยังซึมๆอยู่แบบนี้ผมคิดว่ามันต้องลดนะครับ
อ๋อ
ครับ
เพื่อ
คือบางทีธนาคารกลางให้เหตุผลก่อนหน้าที่จะลดอัตราดอกเบี้ยกับวันนี้ลดอัตราดอกเบี้ยก็แบบ360 องศาเลยอ่ะยูเทิร์นกลับเลยแบบ
ครับ เออฮะ
ไม่ตามไม่ก็ทันเหมือนกันอ่ะ
เออ
<laughs>
ครับ
คือก่อนลดอัตราดอกเบี้ยบอกไม่ลดอ่ะคือ
เออ
ครับ
ไม่ลดอ่ะบอกไม่ลดเพราะว่า อะไรนะมันเดี๋ยวมันจะทำให้การบริโภคเนี่ยเงินมันจะเพิ่มสูงเกินไปเงินเฟ้อจะสูงขึ้น
เงินเฟ้อ อา อา
แต่วันนี้บอกว่าลดเพราะว่าเราต้องการให้หนี้ครัวเรือนมัน
ค่ะ อาช่วยบรรเทาภาระหนี้
ลดลง อะไรเนี่ย ก็แล้วแต่จะให้เหตุผล <laughs> ในแต่ละเรื่องแต่ละราวกันไปนั่นนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ดีแล้วครับผมเห็นด้วยนะครับในการลด
อืม
ลงมาเนี่ย
อืม
แม้ว่าเรากำลังพูดบอกว่า เอ๊ะมันก็ไม่ได้ค่าเงินไม่ได้อ่อนลงไปมากเลยนะ แต่ว่าทางหนึ่งผมคิดว่าก็
อืม
ช่วยให้ กระตุ้นเศรษฐกิจ ไปโดยตรงเหมือนกันก็คือว่า
ครับ
คนก็อยากจะไป กู้แบงก์มากขึ้น
ครับ
เพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกลง
ค่ะ เอ๊ะ
ดอกเบี้ยมันถูกลงสองก็คนที่เป็น ภาระหนี้สิน
ครับ
ที่เป็น ขณะนี้มันเยอะ
ครับ
92% น่ะ
ใช่ 92%
หนี้ครัวเรือนไทยนะครับ
ใช่ครับ 92%นะ
ปกติก็จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อกู้ในการทำธุรกิจพวกนี้ก็จะทำให้ภาระหนี้เขาหนี้ครัวเรือนไทยก็ลดลงไปโดยอัตโนมัติโดยปริยาย
ครับ
อืม
แต่นี้ประเด็นอัตราดอกเบี้ยไทยเนี่ยผมสำหรับผมนะคุณแอนท่านบรรณวิทย์ครับผมว่า
ครับ
ค่ะ
มีอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
หนึ่ง ลดไม่ลด ลดลงเพียงพอหรือไม่
ครับ
อันนี้เขาลดลงมาแล้ว
อืม
ประเด็นที่สองที่ผมคิดว่ามีที่เราไปต้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ต้องไปดูว่า ช่องว่างระหว่างเงินฝากเงินกู้บ้านเราเนี่ย มันมากเกินไป
ครับ
อืมแก้ยังไงเหรอคะอาจารย์คะ
โอแก้ยังไงก็คือว่าก็ เวลากู้เนี่ยคุณต้องลดลงมาเยอะดอกเบี้ยกู้เนี่ยคุณต้องลดลงมาเยอะหน่อย
อืมห่างกันเยอะมากไป
ใครจะต้องเป็นคนแก้อะคะ
ใช่คุณออกไปฝากเนี่ยได้ไม่ถึงบาทนะแต่คุณปล่อยกู้7
ใช่ครับ
บาท
เออ
อืม
ฮะ
ผมไปกู้สถาบันการเงินผมต้องเสียดอก7 บาทกู้100 บาทเสียดอก7
เออ
บาท
เออ
ผมเอาเงินผมไปฝากผมได้ไม่ถึงบาทนะ
ใช่แต่ 50 ตังค์ก็เก่งแล้ว
อืม
อ่ะ
ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
มันอะไรนะโอ้ยคุณได้กำไรตั้งเท่าไหร่
ครับ
6 บาท
อืม
ใช่ครับ
คุณได้กำไร6 บาท แล้วพอต่อปีกำไรคุณได้เป็นแสนล้าน
ใช่ครับ
อืม
คุณคือสถาบันการเงินซึ่งอันนี้ท่านบรรณวิทย์ครับ
ใช่ฮะ ฮะ ครับ
บ้านเราเนี่ยสูงกว่าช่องว่างเนี่ยนะครับมันมากกว่าในสิงคโปร์ในมาเลเซีย
ครับ ครับ
น่าจะสูงที่สุดในอาเซียนนะครับ
อืม
สูงที่สุดเลยครับเกือบจะสูงที่สุดในโลกเลยครับตั้ง7-8%ไม่ผมยังไม่เคยเจอ
อืม
ใช่ใช่
ที่ไหนมีเลย
อืม
เออ
นี่มันคือธนาคารกลางก็ต้องไปดูตรงนี้ว่าให้มันแคบลงหน่อยคุณเพิ่มดอกเบี้ย
อืม
เงินฝากให้ประชาชน หรือคุณไม่เพิ่มไม่ได้คุณก็ไปลด ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยนะครับให้มัน
อืม
อืม
ต่ำลงมาหน่อย
อ่า
ไม่ให้มันห่างกันเกินไป ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเขายังไม่มีสเปซห่างขนาดนี้เลยไม่มีช่องว่างห่างขนาดเท่าบ้านเราเลย
โอ้ไม่มีเลยครับ ห่าง3-4นี่ก็ถือว่ามากแล้วครับโอ้โหเรากดนะ
ใช่ครับอันนี้ประมาณ6 5 6กับบ้านเราอะสูงที่สุดในโลกเหมือนที่ท่านบรรณมิตรบอกเพราะนั้น
ใช่ครับ อ่า ครับ
อืม
สำหรับมุมมองของผมในเรื่องนี้ก็สองเรื่องก็คือว่าน่าจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยต่อไป
อืม
เพราะเงินเฟ้อเราต่ำ
อืม ค่ะ
ค่าเงินเราจะแข็ง
เออ
สองอย่าพูดแต่เฉพาะเรื่องดอกเบี้ยที่ไปโยงกับอัตราแลกเปลี่ยนอย่างเดียว
อืม
ไปโยงเรื่องของช่องว่างระหว่างเงินฝากกับเงินกู้เนี่ย
อ่า
ให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็ดูให้มันสอดคล้องกับประเทศเพื่อนบ้านหรือสอดคล้องกับโลกหน่อย
อืม อืม
ค่ะ
สถาบันการเงินเนี่ยเอ๊ะทำไมคนครัวเรือนเป็นหนี้เป็นสินเยอะเอ๊ะทำไม
ซึ่ง อืม
สถาบันการเงินได้กำไรเป็นแสนแสนล้านเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ แล้วรัฐ
กำไรแสนล้านบาท
ใช่ครับแล้วรัฐบาลเนี่ยมีแบงค์ที่ในสังกัดตัวตั้ง6แห่งนะแบงก์กรุงไทยอย่างนี้ธนาคารออมสินอย่างนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรโอ้โหเพียบเลยทำไมไม่ลดก่อนล่ะครับอาจารย์อ่านเห็นใจประชาชนมั่ง
นั่นนะสิครับ นี่นะครับ
อ่าอ่า
รัฐบาลท่านบรรณวิทย์ถามแต่ตอนต้นว่ารัฐบาลแทรกแซงให้ลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า
ครับ เออ
ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะไปทำที่ท่านบรรณวิทย์พูดว่าธนาคารของ
เออ
รัฐบาลสังกัดรัฐบาลเนี่ยควรจะไปดูตรงนี้สเปซให้มัน
ครับ
ต่างกันลดลงหน่อยไม่ได้ห่างกันขนาดนี้
อื ม
ครับใช่ครับ
อืม
เพราะว่าที่หนี้สินครัวเรือน เราสูงนี่ก็เพราะว่าดอกเบี้ยกู้เราสูงไงครับ
ใช่ครับใช่ฮะใช่ฮะใช่เลยครับ
มันเลยเป็นหนี้เยอะครับ
ครับ
อืม
กู้100 บาทเสียดอก7 บาท
บ้าเลยฮะ
แต่กู้ที่เป็นบัตรเครดิตยิ่งหนักเข้าไปอีก
โอ้โห10
ทบต้นทบดอก
ถึง 20 อ่ะโอ้โห
ซิบเลยอะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะบ้าเลย
ซิบเลยอะซิบเลยอะ
อืม
เออฮะ
เลือดออกซิบเลยอะ
เออใช่ฮะ
ผมว่าอย่าพูดเฉพาะดอกเบี้ยเพราะว่าไอ้นั้นผมว่าเป็นส่วนของภาคเอกชนที่ทำเรื่องส่งออก เขาก็กังวลว่า
อืม
ค่าเงินบาทแข็งเนี่ยนะฮะส่งออกไม่ได้ส่งออกได้เหมือนกันแต่ว่าได้น้อย
อืม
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 นะภาคเอกชนพูดขึ้นมา ภาคที่เป็นภาคครัวเรือนเนี่ย
อืม
น่าจะต้องมาดูด้วยก็คือว่าช่องว่างระหว่างเงินฝากเงินกู้เนี่ยเราสูงเกินไปเพราะนั้นสองประเด็นนะครับอัตราดอกเบี้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับ
อยากจะให้ ข้อเท็จจริงท่านเวลาเราพูดดอกเบี้ยเราต้องพูดสองเรื่องไปพร้อมๆกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับผม
ทีนี้
คราวนี้ครับ
หลังจากที่กนง.
ผมตอนนี้ ครับผมเชิญครับ
ค่ะได้มีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเมื่อวานนี้ปรากฏว่าโอ้โหหุ้นเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลยอันนี้มันสะท้อนถึงอะไรเหรอคะอาจารย์คะ
สะท้อนถึงความมั่นใจต่อเศรษฐกิจนะครับ
อืม
สะท้อนถึงความมั่นใจเศรษฐกิจเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันเป็นต้นทุนของการ ทำธุรกิจ ดอกเบี้ยถูกผมก็อยากจะไปกู้ แบงค์เพื่อจะมาลงทุน ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
กู้มาลงทุนนี่ก็เกิดการจ้างงานเกิดขึ้นผมก็ต้องไปจ้างคนมาทำงานในโรงงานผมในบริษัทผมเพราะดอกเบี้ยมันถูกใช่ไหมผมก็มั่นใจเพราะนั้นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็มั่นใจว่าเศรษฐกิจมันน่าจะดี
เออใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
สองการลดอัตราดอกเบี้ยก็จะเท่ากับกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นยังไง ผมก็อยากจะไปกู้มาซื้อบ้านหน่อย
เออ
ดอกเบี้ยมันถูกดี
ครับอ่า
ผมก็อยากจะไปกู้ซื้อรถหน่อยดอกเบี้ยมันถูก
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ การบริโภคก็เพิ่มขึ้นการบริโภคเพิ่มขึ้นก็ทำให้โรงงานผลิตบริษัทต่างๆเนี่ยก็ได้
อืม
ผลิตมากขึ้น ใช่ไหมฮะมันสองเด้งมันก็เลยสะท้อนไปในตลาดหลักทรัพย์ว่ามั่นใจขึ้น
ใช่ครับ
เพิ่มเติมนิดก็คือว่าดอกเบี้ยเราเนี่ย เวลาลดเนี่ย มีสองประเทศที่เป็นคู่แข่งกับเราในอาเซียนอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็คือเวียดนามกับอินโดนีเซีย
ครับ
ในตรงที่สหรัฐลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสองประเทศที่บริหารจัดการอัตรา แลกเปลี่ยนผ่านทางดอกเบี้ยเขาเนี่ย
ครับ
ไม่แข็งนะ
ครับ
เขาทำให้อ่อนโดยทันทีเลยนะ
ทันทีเลยใช่ไหมครับเขาทำโอ้โห
ใช่ครับเวียดนามเนี่ย
อ่อนเลย
สหรัฐลดอัตราดอกเบี้ยมาเนี่ยค่าเงินดองเวียดนามไม่แข็ง
อืม ครับ
มันอ่อนด้วยซ้ำไปนะเนี่ยเขาบริหารดี
ครับ
มันก็เข้าทางเวียดนามในการส่งสินค้าไปต่างประเทศเลยครับเพราะว่าค่าเงินเขาไม่อ่อนเนี่ยนะครับบ้านเราแข็งที่สุดเป็นอันดับสองในตอนนั้นเนี่ยนะฮะแต่ตอนนี้อ่อนลงมาแล้ว
ครับ ครับ
นี่ผมมันสะท้อนให้เห็นว่าการบริหารนโยบายเศรษฐกิจหรือความยืดหยุ่น ที่ทันต่อสถานการณ์ ของโลก จากสหรัฐอเมริกาด้วยอัตราดอกเบี้ยผมว่าเขามีความยืดหยุ่นเร็วมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับในช่วงสั้นๆของเราเนี่ยเราก็เจ็บตัวไปแล้วจากค่าเงินบาทแข็งแต่เวียดนามไม่ได้รับผลกระทบจากการ ลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริก
อืม มา
อืม
านี่เพราะฉะนั้นบ้านเราบางทีต้องดูองค์ประกอบข้างในและองค์ประกอบข้างนอกไปพร้อมๆกันนะ
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก่อนน่าจะลดเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะทำให้
ค่ะ ใช่
หลุดกรอบเงินเฟ้อไปกรอบเงินเฟ้อก็ตั้งไว้
เออ ฮะ
1-2% เดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะเกินนี่ปัจจุบันเนี่ยปีนี้เงินเฟ้อเนี่ยไม่ถึง 1% นะเงินเฟ้อคือระดับราคาสินค้าเท่านั้นผู้ชมครับ
อืม ครับ
อืมค่ะ
ไม่ถึง 1% คือองค์ประกอบมันเข้าหมดนะว่ามันไม่ลดไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ
อัน
อืม
ไม่ลดไม่ได้แล้วใช่ดูแล้วอ่ะไม่ลดไม่ได้แล้วกระแสแรงมาก
ที่หนึ่ง สอง ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยเราเนี่ยอัตราดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยก็ตามสหรัฐตลอดสหรัฐขึ้นเราก็ขึ้นตามเขาตลอด
ค่ะ
วันหนึ่งสหรัฐลดลงมา
เออ
50 basic point 0.5%
ค่ะ
เราจะไปยืนไว้ลดเนี่ยเพราะว่าดอกเดี๋ยวมันจะทำหลุดกรอบเงินเฟ้อ
อืม
เดี๋ยวจะทำให้การบริโภคมันไม่ได้ครับบางที มุมมองในเรื่องเศรษฐกิจบางทีต้องเอาความเป็นจริง
อืม
เข้ามาพูดเหมือนกันไม่ได้ยืนอยู่บน
อืม
มันต้องทันต่อสถานการณ์เหมือนกันนะ
อืม
อืม
แต่สุดท้ายเขาก็มันเลยส่งผลทำให้ สถาบันการเงินหรือศูนย์วิจัยบางแห่งนี่เขาบอกว่าไม่ลดไม่ลดแต่ผมก็หลังจากสหรัฐลดลงมาผมก็ฟันธงผ่าน
อืม
อืม
การให้สัมภาษณ์ในฐานเศรษฐกิจของผมก็ลด
ค่ะ
ครับ
0.25% ซึ่งก็อาจจะหน้าแตกได้เหมือนกันตอนนั้น
ที่ อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวโชคดีว่าก็ลดมา
อ๋อไม่ลดก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะที่ผมดูข้อเขียนที่ อาจารย์อัจกรุณาส่งมาให้คุณแอนเนี่ยโอ้โหผมดูแล้วว่า มันคงฝืนไปไม่ไหวแล้วอะครับผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ
ใช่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 
ครับ อ่า
คือ ผู้ประกอบการที่เป็น เป็น SME เนี่ยในต่างจังหวัดโทรมาบอกอาจารย์ให้ผมในช่วยพูดหน่อยว่ามันต้องลดเพราะเขาเจ็บตัวหนักจาก
อืม เออ
35เหลือ 32เหมือนที่ได้เรียนมาตอนต้นนั่นแหละครับ
เออ ครับ ครับ
อืมค่ะ
เจ็บตัวหนักเลยเพราะนั้นพอลดมาเหลือ33อ่อนมา33เนี่ย
อืม
เขาก็ มันก็ยังแข็งอยู่นะ
ครับยังแข็งอยู่ครับใช่ครับ
จากเทียบมาก่อนที่เป็น 34 35ก็ต้องการ34 35
ครับ
อืม
ครับผม
ที่เฟดเขาลดลงมา 0.5 เนี่ย แต่ว่าเราลดไป 0.25 แปลว่ายังไงเนี่ยก็มีโอกาสที่แบงก์ชาติของเราเนี่ยจะลดลงไปเพื่อให้ไปเท่ากับที่เฟดลดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อาจจะไม่จำเป็นจะต้องลดในสเกลที่เท่ากัน
อ๋อ
อืม
อาจจะไม่จำเป็น เฟดอาจจะลดอีก 0.5 ก็เป็น 1%
อ๋อ
ถูกไหมครับเราอาจจะลดอีก
อืม
0.25 ก็เป็น 0.5% เราไม่จำเป็น
อืม
อ๋อ
จะต้องเป็นลดอีก 0.75
อื
เออ
ม
ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นกับอะไรขึ้นอยู่กับว่าตัวแปรเศรษฐกิจภายในประเทศเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน ในขณะนั้นในอีก3เดือนข้างหน้าในอีก
ค่ะ
2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยหนึ่ง ถ้าเงินบาทเรา33บาทขณะนี้
อืมอืม
มันยังแข็งกว่าดองนะ
อืม
มันยังแข็งกว่ารูเปียของอินโดนีเซียนะ
เออ
อืม
ถ้ามันยังแข็งกว่าแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องทำให้มันอ่อนที่ใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
อย่าให้มันห่างเกินไปเพราะว่าผู้ส่งออกก็จะตายเอา
เออ
เออ
เรือก็จะหายเลย
ใช่ครับชิบหาย <laughs>
<chuckles> ซึ่งพูดถึงเรื่องของการส่งออกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาที่ประเทศไทยเราประสบมายาวนานพอสมควรแล้วไหมคะอาจารย์คะ
60% รายได้ของประเทศไทยเนี่ย มาจากส่งออก 60% รายได้ประเทศไทยมาจากส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่งออกขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนและขึ้นกับเศรษฐกิจโลก ขึ้นอยู่กับคู่ค้า ขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยเราคุมไม่ได้แต่ว่าภายในประเทศเราคุมอัตราแลกเปลี่ยนได้
อืม
อัตราแลกเปลี่ยนของเรา
อืม
ถูกโยงกับเรื่องอัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยนเราถูกโยงกับ ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ที่มีสินค้าที่เหมือนกันเพราะนั้นก็ต้องดูสองเรื่อง ไปพร้อมๆกันครับคุณแอน เพราะนั้นถ้าอยากจะให้ คือ33บาทเนี่ย แข็งอ่อนเนี่ย ผมถ้าเราขึ้นอยู่กับเราตั้งต้นว่าถ้า35มา33อันนี้แข็งแน่ๆ
อืม
แต่ถ้า33เราบอกแข็งถ้าเราเทียบ35แต่ผมมองว่าต้องไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านด้วย
อืม
33ที่เราแข็งอยู่ ถ้าเพื่อนบ้านมันก็
แข็งเหมือนกัน
แข็งเหมือนกัน
แต่เราแข็งกว่า
ก็ไม่มีผลต่อไม่มีการส่งออกไม่มีผลมากนักในการส่งออกก็คือถ้ามันอยู่ในช่วงที่ไปพบ
อ่า
ไปพร้อมๆกันผมว่าอันนี้ก็ไม่มีผล เห็นหน้าเห็นหลังในการแพ้การส่งออกเท่าไหร่
อืม
อืม
แต่ถ้าเราแข็งแต่เพื่อนอ่อนเนี่ยไอเนี้ยเหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่า
ครับ
ตอนแรกว่าอะไรล่ะของเราแข็งแต่เวียดนามไม่แข็งอะ
เออเนี่ยยุ่งชิบหายเลย
ที่ 32อ่ะที่ 32อ่ะ
ครับ อ่า
ดอกเบี้ยสหรัฐลดอ่ะ
ครับ
เราแข็งมา32
อ่า
อืม
เวียดนามดองไม่แข็งอ่ะอย่างเงี้ยเราตายเลย
เออเราไม่แข็งใช่ครับใช่
อืม
ใช่
เพราะว่าสินค้าที่ส่งไปในต่างประเทศของเวียดนามกับเราเนี่ย
เหมือนกันนะครับ
มันเหมือนกัน
เหมือนกัน
เวียดนามก็ส่งสินค้าผลไม้เรา
อืม
ครับ
ก็ส่งผลไม้
ข้าว
เวียดนามส่งเกษตรอุตสาหกรรมเราก็ส่งอุตสาหกรรม
ครับ
ใช่ไหมเราโดนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
อินโดนีเซียรูเปียอินโดนีเซียเนี่ยเราแข็งไปเกือบ 3% ในอินโดนีเซียแข็งประมาณ 1.4% อย่างเงี้ยแข็งคนละ
ครับ
ครึ่งต่างกันครึ่งหนึ่งอะราคาต่างกันครึ่งนึงเลยอะเราก็
อืม
อืม
ตายเหมือนกันนะ
อืม เอ๊ะอาจารย์คะสถานการณ์ส่งออกณขณะนี้ของไทยเรานี่ถือว่าน่าเป็นห่วงมากไหมคะ
น่าเป็นห่วงมากครับ
อืม
น่าเป็นห่วงเรื่องของ ก็โอ้ยมันประเด็นประดังหลายเรื่อง
อืม
หนึ่งอัตราแลกเปลี่ยนที่เราคุยกันอยู่ขณะนี้
อืมอืม
ค่ะ
สองเนี่ย ต้นทุนการผลิตเราสูง ต้นทุนการผลิตเราสูงก็แพ้เวียดนาม
ครับ
สามเรื่องของ ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ต้นทุนน้ำมันต้นทุนค่าเฟรตค่าขนส่งก็แพง
อืม
ครับ
อืม
ไปอีกสี่เรื่องของจำนวนท่าเรือต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ย ความสามารถของท่าเรือในแต่ละท่าเรือที่เรามีอยู่เนี่ยภายใต้น้ำมันแพงค่าขนส่งแพง จากความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ใครมีความพร้อมท่าเรือมากกว่าก็ได้ประโยชน์
อืม
เวียดนามมีท่าเรือเนี่ยเยอะมากกว่าไทยเยอะเลย
อืม
เออฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ
เวียดนามติดประเทศจีน
ครับ
จีนเป็นตลาดใหญ่
ครับ
ต้นทุนในการขนส่งไปจีนของเวียดนามก็จะถูกกว่าเรา
อืม
มาหลายเรื่องประเด็นประดัง
อืม
ตอนนี้
เรื่องที่ 5หรือ6ไม่แน่ใจเราคิดแต่ส่งเฉพาะ
เออ
ของสดๆไป
เออ
มังทุเรียนสด มังคุดสดลำไยสดอะไรสดๆส่งเป็นเน้นวัตถุดิบกันเสียส่วนใหญ่
อืม
เราไม่คิดที่จะ แปรรูปให้มันได้มูลค่าเพิ่มขึ้น
ตอนนี้
อืม
ในหนึ่งสินค้าที่ส่งไปต่างประเทศ
เราไล่เวียดนามอุตลุดเลยนะฮะ ครับ ฮะ
มีเทคโนโลยีและนวัตกรรม น้อยกว่าเวียดนาม
เออเนี่ยยิ่งหนักเลยเออเออเออ
มันเป็นไปอย่างนี้ไปแล้วนะท่านบรรณวิทย์เพราะนั้นมันสะท้อนหลายๆเรื่อง
ใช่ครับเราล้าหลังไปแล้วครับ
เรื่องส่งออกมันสะท้อนไปที่ภาคการผลิต
ใช่ครับ
ซึ่งแบบนี้แย่เลยเนาะ
ว่าภาคการผลิตเราเนี่ยได้ใส่นวัตกรรมได้ใส่เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าเพิ่ม
แย่ครับ
ปรากฏว่าเรื่องพวกนี้มันไปแพ้เวียดนาม
เออ แล้วเรา
5 ปีข้างหน้าประเทศไทยแบบนี้อยู่แบบนี้5 ปีข้างหน้าประเทศไทยอยู่นี้
ตาย
เศรษฐกิจเวียดนามจะเท่ากับประเทศไทย
อ่า
อ๋อ
อืมค่ะ
คุณแอน
แล้วตอนนี้ไอ้พวกผลิตก็ย้ายไปเวียดนามมันเยอะแล้วนะครับอาจารย์อาจถ้าเราจะแย่แล้วเนี่ย
เอาครับผม
เออ
ก็ค่าแรงก็แพงเวียดนามค่าแรงก็ถูก
เออ
อืม
ค่าไฟเวียดนามถูกกว่า
เออ
ค่าน้ำมันเวียดนาม
ถูกกว่า
ถูกกว่า
ใช่ครับ
อืม สุดท้ายค่ะ
เราก็
ครับ
ครับผม
ค่ะอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลหรือจะเป็นทางแบงก์ชาติหรือใดๆก็ได้ที่ควรทำอย่างเร่งด่วนเลยเพื่อที่จะกอบกู้สถานการณ์ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ค่ะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเรื่องบอสต่างๆเนี่ยมันทำให้คนไทย
อืม
ไม่ได้ไปสนใจรัฐบาลเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อ๋อ
เออใช่
โชคดีไปนะรัฐบาลโชคดีไป
ฮะ เออใช่
เรื่องของเอ๊ะทำไมลดแล้วมัน30ยัง33
เออ
ใช่ไหม คนมาสนใจเรื่องบอส
เออใช่ฮะมันจะบ้าครับ
เพราะข่าวทุกช่องเป็นเรื่องแต่บอสเรื่องของไอคอน
เออ เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่คุณแอนถามว่ารัฐบาลต้องทำยังไง ค่าเงินที่เรามีอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยผมว่ายังแข็งเกินไป
อืม
อ๋อ
รัฐบาลต้องไปคิดต่อนะ
อืม
เป็นรัฐบาลหรือเป็นทางแบงก์ชาติคะอาจารย์คะ
4-5เรื่องที่ผม ครับผม ทั้งแบงก์ชาติและก็รัฐบาล
อา
ทั้งแบงก์ชาติและรัฐบาล
อืม
นะสอง เห็นนายกอุ๊งอิ๊ง จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ก็ต้องดูว่าแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นแบบไหนแต่กำลังจะบอกว่า ประเทศจีนเนี่ยเวลากระตุ้นเศรษฐกิจเขา ไม่ได้แจกเปล่า หรือถ้าเขาแจกจริงๆเนี่ยเขาแจกน้อยกว่าไทยอ่ะ
เออใช่ครับใช่ใช่ใช่นี่ใช่เลย
แจกไม่ถึง
ฮะ
4,000 บาทต่อคน
ครับอ่า
แต่ว่าบ้านเราแจกเป็นหมื่นนะ
อ่า อ่า
สื่อกำลังสื่อว่าถ้าอยากจะทำเรื่องของการอุดหนุนเนี่ยก็น่าจะอุดหนุนให้เกิดการ
ครับ
ศักยภาพในการผลิตไปด้วย
อืม
โอเคค่ะ
สามก็คือว่า
อาจารย์เรา ครับ
ผลสหรัฐผลเลือกตั้งสหรัฐจะเป็นยังไงรัฐบาลต้องมีโรดแมพได้ละ
เออฮะ
อืม
สี่ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ยิงกันหูดับตับไหม้ในตะวันออกกลาง
เออ เออ
มีผลต่อราคาน้ำมันเนี่ย
อืม
รัฐบาลจะทำยังไง
อืม
ค่ะ
ท่านมีเรื่องแผนสำรองเรื่องนี้เลยอย่าง3-4
โอ้
เรื่องประมาณนี้ครับคุณแอน
โอ้โหสามสี่เรื่องที่อาจารย์บอกเนี่ยแม่งโคตรสำคัญหมดเลยนะสำคัญหมดเลยเราเตรียมการหรือยังเนี่ย
ใช่ครับท่านบรวิทย์ครับ
เออรัฐบาลมัวแต่ว่าอะไรวะซอฟต์พาวเวอร์พาวเวอร์พาวเวอร์พองอยู่กันไอ้ห่าไม่รู้จะไปไหนแล้วผมว่ารำคาญยังแม่งเอ้ย โอ้เห็นแล้วแย่จริงนะ
โอเคค่ะ
ฮะ
วันนี้ต้องขอ
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับคุณแอนครับท่านบรวิทย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์อาจครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles> อาจารย์อัดถูกใจ ท่อนสุดท้ายของท่านบรรณวิทย์มากนะคะ
บอกว่าลืดอัดรำคาญคนจะไปไหนต่อไหนได้แล้วมันก็จะมาติดอยู่แต่ไอ้ตรงเนี้ยอะไรก็ไม่รู้มันจะซอฟต์พาวเวอร์ก็อยู่เนี่ยมวยไทยลำกันไปลำกันมาอะไรของเขาอะเนี่ย
อืม
อาหารบ้างอะไรบ้าง 5,000 ล้านอัดเข้าไป เอาว่าที่น้ำท่วมเนี่ยไปช่วยอะไรเขาบ้างอะเอาคิดแบบไม่ต้องเอาสมองคิดเอาส้นตีนคิดเลยอะทำไมไม่ช่วยเขาให้กลับเหมือนเดิมก่อนไม่ต้องไปตั้งหรอกไอ้นี่เสียหายมากไอ้นี่เสียหายน้อยส่งคนลงไปเลยแล้วโกงค่อยจับมัน โกงก็จับมันลงไปเลยว่าไอ้บ้านที่มันเสียหายคนเนี่ยมันทำยังไงให้กลับคืนได้เร็วที่สุด มัวแต่คิดว่าจะไปหาตังค์อีกกี่แสนล้านไปแจกไม่รู้
อืม
ไอ้ชิบหาย
<chuckles> ก็
แม่งเอ้ย
ที่เราคุยกันเบรก2อะค่ะเขาเพิ่งแถลงข่าววันนี้เลยว่าเดี๋ยวจะไปเจาะกลุ่มธุรกิจรายย่อยร้านค้ารายย่อยอีกประมาณ 110,000 ล้าน
มันจะบ้าผมฟังอยู่แล้วแล้วก็เนี่ย คนที่เดือดร้อนมากที่สุดคือน้ำท่วมและเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำเขาต้องได้รับ เขาไม่ช่วยเขาแล้วยังไงมันก็จะกลายไอ้คนกลุ่มเนี้ย ไม่เปราะบางก็เป็นเปราะบางเปราะบางก็เป็นกลุ่มแตกหักไปเลยแล้วคุณ ไอ้ความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเอาอย่างไงมีแต่หน่วยงานเอกชน หน่วยงานของรัฐก็หน่อมแนมหน่อมแนมหน่อมแนมอยู่นั่นน่ะ
อืมอ่ะ
แล้วก็ไม่เห็นพูดถึงเลยแล้วคุณเป็นผู้นำประเทศยังไงผมดูโจโควีเนี่ยเขาเกิดเหตุในประเทศเนี่ยเขาไม่ประชุมเลยการประชุมอาเซียนกลับเลยเขาอย่างนี้เท่านั้นญี่ปุ่นเนี่ยเกิด สึนามิเนี่ย อดีตนายกอาเบะโอ้โหใส่ชุดหมีไปคุกเข่าลุยกับเขาเลยอ่ะ
อืมนะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องมีการถ่ายภาพมอบของเลยกูไปลุยกับมันเลย เรามีบ้างไหม แล้วดูที่ว่าเราไปประชุมอะไรเนี่ยไออาเซียนอะไรเนี่ย
อืม ซัมมิต
อาจารย์สุตาทิพย์ บอกว่าไม่มีกี่ประเทศเลยกระจอกงอกง่อยเลยไม่มีกี่อันเลยเราค่าเช่า
อ๋อ อันนั้น ACD ค่ะที่มีแค่ลาวกับไทย
ACD เนี่ย แล้วก็โอ้โหเครื่องบินไปชื่นมื่นมากเลยอ่ะแล้วดูที่ ลอเล่นอ่ะไม่ใช่ลอเล่นออฟอาระเบียนะลอเล่นว่องอ่ะ
อืม อ่า
นั่ง low cost และ economic low cost สองเด้ง
อืม อ่า
คนงงกันทั้งเครื่องบินตบมือหน่อย
อืม
ของเรามีบ้างไหม
เออแต่ไองานนี้ของ Lawrence Wong เนี่ยอันนี้เขามาประชุมอาเซียน summit เนาะ
เราก็ไปด้วยแหละแต่เราหนีเวที
ใช่
UN ใช่ไหมอ้าว
ที่อาจารย์บอกอะนะคะ
เราหนีเวที UN ก็ให้ ไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศไป
ซึ่งแปลกนะปกติต้องเป็นนายกที่ไปถูกไหมคะ
ก็อะไรก็ไม่รู้ก็มันประคองกันซะจนไม่รู้ว่าแล้วนี่ ประเทศมึงแล้วประเทศกูวะหรือกูเป็นทาสมึงวะ
ประเทศกูมีค่ะ
ประเทศกูมีแม่ง
<laughs> โอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ